บทที่สอง นิรยภูมิ บัดนี้จะพรรณนาถึงนิรยภูมิ คือภูมินรกหรือโลกนรกและปฏิปทา ที่จะให้ถึงภูมินรกนั้น เพื่อแสดงให้ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ที่มีอันจะต้องตายอย่างแน่นอน ในวันหนึ่งข้างหน้า ได้ทราบเอาไว้พอประดับสติปัญญา ขอจงมีอุตสาหะทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศล แล้วเริ่มต้นรับฟังด้วยดีต่อไปเถิด ก็ในการกล่าวถึงนิรยภูมินี้ก่อนอื่น ก็จะได้อัญเชิญเอาพระพุทธานุสาสนี ซึ่งมีปรากฏในมหาสีหนาทสูตร มาให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ได้พิจารณาเป็นเบื้องต้นก่อนดังต่อไปนี้นะครับ มหาสีหนาทสูตร ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมรู้ชัดซึ่งนรก ทางไปถึงนรกและปฏิปทา ที่จะให้สัตว์เข้าถึงนรก อันหนึ่ง สัตว์ผู้ดำเนินด้วยประการใด เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วย ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จักเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก โดยสมัยต่อมา เราย่อมเห็นบุคคลนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งอบายทุคติวินิบาตนรก เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์สามัญ ดูก่อนสารีบุตร เปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิงลึกประมาณชั่วตัวคนเศษ เต็มไปด้วยถ่านเพลิง ปราศจากเปลว ปราศจากควัน ลำดับนั้นมีชายคนหนึ่ง ซึ่งมีสรีระกายถูกความร้อนแผดเผาครอบงำ เหน็ดเหนื่อย สะทกสะท้าน หิวกระหาย เดินทางมุ่งหน้ามายังหลุมถ่านเพลิงนั่นแหละ โดยมรรคาสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเข้าแล้ว ย่อมมีใจกรุณากล่าวเตือนอย่างนี้ว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ บุคคลปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้น จักไปถึงหลุมถ่านเพลิงนั้นทีเดียวหนา โดยสมัยหลังต่อมา บุรุษผู้มีตาดีนั้น ก็ย่อมมองเห็นเขา ผู้ตกไปอยู่ในหลุมฐานเพลิงนั้น โดยเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าปดเผ็ดร้อน เผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว อุปมานี้ฉันใด ดูก่อนสารีบุตร เราตถาคตก็เป็นเช่นเดียวกัน คือย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จะเข้าถึงซึ่งอบายทุคติวินิบาตนรก โดยสมัยต่อมา เราตถาคตได้เห็นบุคคลนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งอบายทุคติวินิบาตนรก เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์สามัญดังนี้ อนุสาสนีที่ผ่านมานี้นะครับคือพระบาลีที่ออกมาจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้รับฟังแล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ถ้ายังไม่เข้าใจด้วยดีก็รับฟังทบทวนดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้รับความสว่าง เข้าใจในปัญหาที่สงสัยกันมานานนักหนา ไอ้ว่าที่นรกนรกนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ปัญหาเหล่านี้ก็คงจะหมดไปจากความนึกคิดกันเสียทีนะครับ เพราะได้รับการยืนยันจากพระพุทธฎีกาข้อนี้ ซึ่งองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงมีทิพยจักษุอันบริสุทธิ์วิเศษกว่ามนุษย์สามัญธรรมดา ท่านได้ตรัสไว้เมื่อพวกเราศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธพจน์ สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาดำรงฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนเช่นนี้แล้ว ก็ควรจะรับทราบเรื่องราวของนิรยภูมิ หรือโลกนรกต่อไปว่าจะมีอยู่เป็นอยู่ในประการใดบ้าง